ดอกบัวดินบานค่ะ ค่ะหลงเสน่ห์เลยค่ะ เจ้าดอกบัวดินเนี่ยเขาบานพร้อมกัน สวยงามเลยค่ะ ค่ะแบ่งขยายด้วยหัวนะคะ ก็แบ่งเรื่อยๆค่ะ ตอนแรกก็จากปลูกนิดนึงค่ะ ก็เพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ขยายจนเต็มแปลงค่ะ วันนี้วันดอกบัวดินบาน ชื่นใจเลยค่ะ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนค่ะ เขาก็จะบานเยอะค่ะ เพราะว่าดอกบัวบินบัวดินน่ะเขาจะชอบฝน ชอบแดดค่ะ เป็นช่วงของเขาเลยค่ะ ช่วงนี้เขาก็เลยจะบานเยอะค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ บานเต็มแปลงพร้อมกันเลยค่ะ ว้าว ตรงนี้ก็บานค่ะ ค่ะ ใครสนใจก็ปลูกได้นะคะ สิ่งที่เราทำด้วยมือเราแล้วแบบมันจะเป็นแบบความสุข ทางใจความสุขที่แบบมันปลื้มค่ะ ถ้าเราปลูกแล้วมัน บานสะพรั่ง ด้วยมือเราเองเป็นความสุขนะคะ